วอนลมพัดพาสัญญาเคยฝากใจน้อง วานบอกทุ่งทองสองใจลู่ลมรันจวน หวนรักรำพึง เฝ้าคิดถึง เสน่หา จำซึ้งคำสัญญา ฝากลมพาสู่ใจน้องนางคิดถึงข้าวรวงกลุ่นสวงไม้ห่างคิดถึงแก้มนางกลุ่นกลางสายลม ใจ ได้รักเธอขอเจอเพียงเจ้าเท่านั้น เคยกระซิบกันฟังรอยร่วมเรียวเขียวคม หวนครวญรำพึง เฝ้าคิดถึง กลุ่นเรือนผม ยามไหล คลอสายลม กล่อมเอวกลม ฝากลมเว้าวอนมองแสงเดือนนวลปวนใจไว้อ่อนมองแสงเดือนร้อนอ่อนใจให้ครวญ ขอดวงฤทัย ฝากปันใจเนื้อนวล ขอ รอยรันจวน คร่ำครวญสายใจ อาทร วอนฝากสายลมพลิ้วพรมเวียนแก้มนางนั้น คอยคืนสัมพันธ์ฟัง รอยรักนางกลางใจ หวนรักรำ น ผ่านผิวลมข่มใจไว้ นางเอ๋ยเคยอุ่นอาย ผู้สุดไกลให้หวนคืนมาวันข้าวเรียวรวงเกี่ยวทวงสัญญาวันสายลมพาเกี่ยวใจเจ้าคืนวันสายลมพาเกี่ยวใจเจ้าคืน
สวัสดีครับวอนลมเกี่ยวใจครับของอาจารย์สลาคุณวุฒิฮะเพลงเก่าๆนะครับแต่มีความหมายลึกซึ้งมากเลยครับเพลงนี้ นะครับเพลงนี้ก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับถ้าอยากให้เสียงตรงตามคีย์ต้นฉบับเลยก็ใช้คาโป้นะครับ คาบที่ช่องที่3ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากใช้คาโป้ก็เล่นคอร์ดนอกได้ปกติเสียงก็จะร้องง่ายร้องต่ำนะครับ ง่ายๆขึ้นเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาเน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมจังหวะแรกครับเป็นจังหวะการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับลงลงขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้เลยนะครับจังหวะแรกเป็นการดีดลงนะครับลงขึ้นอาจจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับ ถ้าเราเล่นต่อเนื่องกันจะเป็นแบบนี้นะครับลงลงขึ้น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 ลงนะครับผม นะครับอีกจังหวะหนึ่งนะครับจะเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับผมตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นนะครับผม ตอนขึ้นลงขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผม ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันในเพลงให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ไปเลยนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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 ลง นะครับผม ก็จะจังหวะประมาณนี้นะครับสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับและพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับ